ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพ เอ่อ สู่ช่องอาจารย์บาร์บี้ชิสานะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาทำ Random Reading นะคะ หัวข้อแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็วันนี้ใครที่สนใจอยากปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์มาได้นะคะ ที่ ไลน์ แอด บาร์บี้ชิสานะ อันนี้จะมีรีวิวให้ในชุมชนนะคะ มีแบบปรึกษาโทรคุยพิมพ์ถามตอบ แล้วก็อัดคลิปวิดีโอแบบ YouTube นะคะ แอดมาที่ ไลน์ แอด บาร์บี้ชิสานี้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะปักหมุดไว้ด้านล่างนะคะ ช่องของเราเป็นอันดับหนึ่งเรื่องรักสามเศร้ากับแฟนเก่านะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องนี้ โดนแฟนนอกใจ แฟนมีชู้นะคะ เป็นบุคคลที่สาม เอ่อ ไม่อยากรู้สึกโง่ ไม่อยากโดนหลอกนะคะ ว่าเออเขาหลอกเราหรือเปล่านะคะ หรือว่าแฟนเก่าอยากเอาแฟนเก่ากลับมาทำยังไงให้แฟนเก่ากลับมาดีนะคะ ควรดึงกลับมาไหมหรือว่าไม่ควรนะ แอดไลน์มาได้ที่ แอด บาร์บี้ชิสานะคะ ส่วนเครื่องรางนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด สี่ ชิ้น แต่ตอนนี้เอ่อรวมวอลเปเปอร์ด้วยนะคะ วอลเปเปอร์ดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ ตอนนี้อาจารย์เปิดโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ก็คือซื้อหนึ่ง ไม่ว่าจะซื้ออะไรก็ตามแต่ก่อนวันเกิดอาจารย์นะคะ ตอนนี้อาจารย์เปิดตัววอลเนาะ อาจารย์แถมฟรีวอลเปเปอร์ดึงดูดแฟนเก่าหรือว่าในเรื่องของความรักหรือเรื่องทุกเรื่องเลยนะคะ อยากได้เรื่องไหนคือบอกได้เลย เพราะว่ามันเป็นวอลส่วนบุคคลนะคะ มูลค่า หนึ่งพัน บาท มันเป็นวอลส่วนบุคคลอย่างเช่น แบบใช้คำว่าอะไรเดีย หนึ่งพัน บาทเนี่ย มันคือการตั้งดวงใหม่นะคะ แล้วก็ไพ่หรืออะไรก็ตามแต่คือวาดเองหมดเลยนะคะ วาดใหม่หมดเลยนะ เป็นการแบบปลุกเสกหรือทุกอย่างที่มันไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะคะ ดังนั้นถ้าใครสนใจโปร วอลเปเปอร์ ดึงดูดแฟนเก่าหรือ วอลเปเปอร์ อะไรก็ได้ความรักการงานการเงินโชคลาภแล้วแต่เนื้อคู่หรืออะไรก็ได้อยากได้วอลแบบไหนบอกได้จัดไปนะคะ ตั้งรายบุคคลเลยนะ แอดไลน์มาได้ที่ แอด บาร์บี้ชิสานะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อสอง ซื้อ ซื้อสามแถมหนึ่ง เอ้ย ซื้อสามแถมสองนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อสามแถมสองนะคะ ถ้าใครสนใจแอดไลน์มานะคะ สำหรับเดือนหน้านะ ก่อนวันเกิดอาจารย์นะ ก็มีนะคะ ใครรู้คุณสมบัติแล้วก็ข้ามไปได้นะคะ มีน้ำมันเสน่ห์กับสีผึ้งนะคะ น้ำมันเสน่ห์ใช้ในเรื่องของการ manifestation นะคะ ดึงดูด เอ่อ คนรักนะคะ ดึงดูดแฟน ดึงดูดเนื้อคู่นะคะ ดึงดูด เอ่อ สิ่งที่เราต้องการนะคะ ดึงดูดความรักหรืออะไรก็ตามแต่ที่เราอยากได้นะคะ ดึงดูดคนเหล่านั้นเข้ามานะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการ manifest ขอพรสิ่งใดสิ่งนั้นสมปรารถนานะคะ ต่อมานะคะ เอ่อ จะเป็น แบบหนึ่งนะคะ จะเป็นสีผึ้ง สีผึ้งเนี่ยช่วยในเรื่องของคำพูดวาจานะคะ พูดสิ่งใดวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะ พูดสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นจริง ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ แนะนำให้ใช้คู่กับน้ำมันเสน่ห์นะคะ จะช่วยแบบได้ดีมากๆ สิ่งที่เราคาดหวังหรือสิ่งที่เราขอนะคะ สิ่งนั้นจะสมปรารถนาแบบไวมากๆนะคะ ต่อมานะคะเป็น เอ่อ แป้งสีผึ้งนะคะ แป้ง แป้งนาหน้าทอง แป้งนาหน้าทองจะช่วยในเรื่องของการเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม ใครเห็นใครรัก ใครชอบ ใครเอ็นดู อยากโดดเด่น อยากเป็น number one อยากเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ใช้แป้งนาหน้าทองเลย ช่วยในเรื่องของแบบการเสริมออร่านะคะ ทำให้มีความโดดเด่น เอ่อ มีชื่อเสียงเงินทองนะคะ ใครที่เป็นรักตัวเลือกอยากให้เขาเลือกเรานะคะ อยากถูกเลือก หรือแม้กระทั่งเรื่องของคู่แข่งในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ใช้แป้งนาหน้าทองได้เลยนะคะ เสริมเสน่ห์ได้ปังมาก ใครที่ใช้แป้งอยู่แล้วก็ซื้อจัดไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ หินเพนดูลัมช่วยในเรื่องของความรักการงานการเงินโชคลาภสุขภาพนะคะ อยากได้สีไหนสีนั้น คือพกพาก็มงคลแล้วนะคะ เป็นเครื่องประดับนะ สีชมพูช่วยในเรื่องของความรักเราปลุกเสกอย่างดีไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน ที่สำคัญที่สุดดิ่งดูดวงได้ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับพลังงานคลิปนี้นะ ไพ่อยากจะบอกอะไร ไพ่ ถ้วย แปดดาบ ไพ่ทะเลาะ ไพ่มีปัญหา ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ The Empress The Devil อือหือ ไพ่แฟนเก่า เอ พลังงานนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ มันมีคนคนหนึ่งอะที่เขา เขาเป็นแฟนเก่าคุณเนี่ยแหละ เป็นคนเก่าคุยของคุณแหละ เขาไม่ได้ ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับคุณแล้วนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะมีแฟนแล้ว หรือว่ามีครอบครัวแล้วนะคะ มันเป็นปัจจัยหลักหรือว่าปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เขา เอ่อ ต้องเดินหันหลังให้กับคุณนะคะ ก็คือแบบเลิกราไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เอบาร์บี้มองว่า ตัวคนคนนี้เนี่ย เขา เขาจำเป็นต้องเดินออกมา เออนะคะ มันมันไปต่อไม่ได้จริงๆ เพราะว่า เออด้วยความที่เขามีครอบครัวมีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออทำไมวันนี้เออเยอะจังขอโทษนะคะทุกคน มันเป็นรักสามเศร้าไง คนนี้อาจจะแต่งงานหรือว่ามีแฟนมีครอบครัวแล้ว โอ้วันนี้พูดซ้ำไปซ้ำมาว่ะ <laughs> แต่พลังงานของเขาอ่ะ คือมันจากไปทั้งทั้งที่ยังยังไม่ได้ลืมนะบี้รู้สึกว่าเขาก็ยัง ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะเออที่อยากจะตัดหรืออะไรนะคะ ไพ่ two two of pentacle ขึ้นมา ดูเหมือนคนคนนี้เขา เขาต้องอยู่กับความเป็นจริงอะอืม ความเป็นจริงระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเป็นมันไปต่อไม่ได้อะอืมเขาก็พยายามที่จะแบบอยู่กับความจริงให้ได้มากที่สุดว่า โอเค ในเมื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณและเขาเนี่ยมันไปต่อไม่ได้เนี่ย มันเลยทำให้ งั้นจบกันตรงนี้ละกันอะไรประมาณนี้นะคะ ด้วยความสับสนนะด้วยความน่าจะมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องเนี่ยแหละนะคะ มันเหมือนไม่มีทางเลือกอะไร คุณยังคงหลอกหลอนในความรู้สึกของเขานะคะ คุณเองเจ็บเขาเองก็เจ็บเหมือนกัน เพียงแต่ว่าคนคนนี้เขาไม่ได้แสดงออกนะ เขาอยู่พยายามอยู่กับความเป็นจริงว่าเออเนี่ยเนี่ยฉันเลือกแล้วนะอะไรเงี้ย ยังไงความสัมพันธ์นี้มันก็ต้องจบอะมันไม่เห็นหนทางที่มันแบบจะไปต่อได้อะไรเงี้ย มันก็จำเป็นจะต้องเลือกในทางนี้อะไรเงี้ยในเชิงนี้ แต่ว่า เอ่อ โดยส่วนตัววิรู้สึกว่าตัวคนคนนี้เขารักคุณนะ เขายังรักยังรู้สึก ให้กับคุณอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าความเป็นจริงแล้วความรักของคุณกับเขาเนี่ยมันจบไปแล้ว หรือว่ามันมันมีตัวแปรในเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามา มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปต่อมันก็ไปต่อยากนะคะ เขาก็ยัง คิดถึงคุณยังเสียดายคุณยังมีใจให้กับคุณนะคะ ยังคิดถึงคุณอยู่เสมอ จริงๆนะคะ แล้วก็ยังเจ็บปวดกับเรื่องราวของคุณอยู่นะคะ ที่ทำที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่สามารถที่จะ ไปต่อได้ หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะสานต่อได้นะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่แหละนะ บี้ว่า อืม เขาก็สับสนทุกบี้ว่าความรักที่เขามีให้กับคุณหรืออะไรก็ตามแต่อะค่ะ เขายังเก็บเอาไว้อยู่นะ สิ่งที่เขาทำไปอะมันคือการเลือกความถูกต้องนะคะ เขาทั้ง และเขาก็ไม่อยากที่จะแบบเป็นผู้ร้ายด้วยอะกับกับตัวคุณอะหมายถึงว่า เขาไม่อยากที่จะแบบ รู้สึกร้ายกับคุณแบบว่าไม่ไม่อยากทำร้ายคุณก็ได้นะ ถ้าเกิดเขามีแบบครอบครัวหรือว่ามีเจ้าของอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ การที่เขาแบบ มามีคุณโดยที่ มันมันไม่ถูกต้องอะค่ะ มันก็ทำมันก็เป็นปัจจัยหรือว่าเป็นเหตุผลเหมือนกันที่ มันทำร้ายคุณนะคะ วันหนึ่งสุดท้ายแล้วเขาต้องเลือกคนของเขาใช่ป่ะ มันก็เป็นปัจจัยที่ทำให้คุณเสียใจได้นะคะ เขาก็เลย รู้สึกว่าเขาตัดสินใจจบความสัมพันธ์นี้ดีกว่า โดยที่ไม่ต้องทำร้ายใครนะคะ ไม่ทำร้ายตัวของคนของเขาด้วย แล้วก็ไม่ทำร้ายตัวคุณไปมากกว่านี้ด้วยนะคะ มันไม่ได้เป็นความประสงค์ที่เขาต้องการหรอกนะ แล้ววิก็รู้สึกว่ามันต่อให้เขามีใครอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งคนที่เขาไปเลือกเนี่ย มันก็ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้นะคะ ในเรื่องของความรู้สึกของเขาเนาะ เพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกนะคะ ถ้าให้เลือกเพลงวิรู้สึกว่าเลือกเพลงพูดในใจของ Body Slam นะคะ อืม มันเหมือนแบบ อยู่ในสภาวะที่พูดไม่ได้แหละ แต่ว่าก็ก็ยังรักอยู่นะอะไรประมาณนี้นะคะ อยากบอกว่าฉันยังรักเธอเสมอ และยังคิดถึงเธอ ไม่เคยเปลี่ยนไป อืม เขาก็ยังรู้สึก รักคุณหรืออะไรนะ ยังยังมีให้อยู่เสมอ ไม่ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนอะเพียงแต่ว่า ความรักยังมีให้แต่สถานะมันแค่มันแค่ไม่ได้ไปต่อนะคะ ระหว่าง เรื่องราวของระหว่างคุณกับเขาอะ เจ็บปวดสิบดาบมันคือการ จบ อืม คนคนนี้กับคุณจบกันไปแล้วจริงๆด้วย เขาเคยคิดเสมออะว่าถ้ามันมีโอกาสเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้น เพราะเขายังรักคุณอยู่ แต่ความเป็นจริงแล้วมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ความสัมพันธ์แบบ ไม่คุณก็เขาไม่เขาก็คุณอะอาจจะต่างฝ่ายต่างแบบมีเจ้าของแล้วหรืออะไรก็ตามแต่ค่ะมัน โอกาสหรือว่าความเป็นไปได้ความสิ่งที่มองเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน มันแทบจะไม่มีเลยอะอืม มันไม่เห็นหนทางอะไรเลยอะ อืมแล้วพี่ก็มีความรู้สึกว่า มันเป็นความรักที่เขาก็รู้สึกทรมานนะ อืม เขายังรักคุณอยู่อะเอาง่ายๆ เขายังรักคุณอยู่ เขา มันขึ้นไพ่คู่ด้วยอะ ก็หมายความว่า เขาคิดเสมอแหละว่าอยากให้เรื่องของคุณกับเขาเป็นจริง แล้วก็เขาก็คิดเสมอว่า ขอให้แบบมันมีปาฏิหาริย์หรือไม่ก็ถ้าเรากับเขาเป็นคู่กันจริงๆ เพราะเขาแอบคิดว่า หรือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคู่กัน เพราะว่า เหมือนประมาณว่า เออ มัน มันจบกันไปตั้งนานแล้วอะนึกถึงเพลงรู้ตัวช้าของโจป๊อปนะคะ มันจบกันไปตั้งนานแล้ว แต่ทำไมมันถึงยังรู้สึก อยู่อะอืม มันแบบ หรือมันอาจจะใช่คู่ เพราะว่ามันก็นานแล้ว มันนานเกินไปแล้วนะ อะไรประมาณนี้ ไพ่คนโสด ไพ่ Six of Cups ใช่ คุณคือคนเก่าที่เขารู้สึกเสียดายนะ ยังยังคิดถึงอยู่เสมอนะคะ บางคนอาจจะไม่เคยมีสถานะกันด้วยซ้ำ อาจจะเป็นแค่คนคุยกันนะคะ คิดถึงทีไรเขาเจ็บปวดทุกทีเลย แล้วก็ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้เลยสักคน ไม่มีใครแทนที่คุณได้แล้วไม่มีใครทำให้เขาลืมคุณได้เลย แม้กระทั่งคนที่เขาอาจจะแบบคบอยู่ด้วยนะปัจจุบันด้วยนะคะ มันไม่มีใครแบบต่อให้เขาพยายามใช้วิถีทางใด พยายามประชดประชาน พยายามไปมีคนคุยไปมีคนอื่นหรืออะไร ไม่มีใครนะคะ มาแทนที่คุณได้เลยสักคนหนึ่งนะคะ ไม่มีใครมาแทนที่ ได้ อืม เหมือนความสัมพันธ์เขาอาจจะไปเลือกคบหรืออาจจะไปเลือกในเรื่องของความมั่นคงอะค่ะ คนในครอบครัวของเขาหรืออะไรก็ตามแต่อะ เขาไปเลือกสิ่งสิ่งนั้น เพราะว่ามันรู้สึกมั่นคงกว่า คุณอาจจะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงที่สุด แต่คุณคือคนที่เขารักที่สุดนะคะ แล้วก็ยังไม่เคยลืมเลยสักนิดหนึ่งสักหน่อย ไพ่แปดดาบมันคือแบบเป็นสภาวะรักนะ แต่ว่าเราไปต่อกันไม่ได้อย่างเงี้ย อืม ไพ่ The Sun ขึ้นมา The Sun คือการเริ่มต้นใหม่ เขาคิดเสมออะว่าเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากมาทำอะไรดีๆให้กับคุณ ถ้ามันเป็นไปได้ ถ้ามันมีปาฏิหาริย์หรือว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มันเป็นจริงได้ เขาคิดอยู่ตลอดเวลานะคะ และคิดทุกวันว่าอยากย้อนไปทำอะไรดีๆให้เธอ แต่เขาก็ไม่รู้จะฝืนโชคชะตาหรือฝืนดวงยังไงอะ อืม จริงๆนะ เนี่ย คนเก่าชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ คนเก่าที่เขามีคนอื่นอะ หมายถึงว่า เขาแบบ มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือเขาคบซ้อนอะ ระหว่างคบกับคุณอะ แล้วเขาไปเลือกคนอื่น หรือเขามีเจ้าของอยู่แล้วอะไรเงี้ย ใช่ บางคนอาจจะแค่คนคุยนะ เขารู้สึกเสียดายมากที่แบบ ไม่ได้มีสถานะกับคุณหรืออะไรแบบนี้นะคะ และคิดทุกวันอยากย้อนไป ทำอะไรดีๆให้เธอ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ออกชอบของนี้ กัน พิจิก เมษ แล้วก็มิถุน กุมนะคะ Romantic Angel นางฟ้าอยากจะบอกอะไร You deserve love ใช่คือคุณอะ คู่ควรมากที่จะได้รับความรักเขาเองก็อยากมอบความรักให้กับคุณเหมือนกัน แต่ว่าจะทำไงได้ เนี่ยมันมีการโกหกปิดบัง มีการโกหก มีการ นอกใจหรือทำอะไรลับหลังนะคะ มันเลยเป็นเหตุที่คุณกับเขาต้อง separation ตอนนี้สิ่งที่พี่แนะนำนะคะ คุณต้องโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินการประสบความสำเร็จก่อนนะ คือไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงเขาก็เห็นคุณค่าในตัวคุณอยู่แล้วนะคะ ยิ่งคุณปังในเรื่องของการงานการเงินการประสบความสำเร็จ มันยิ่งทำให้ตัวคุณดูมีคุณค่านะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกเราหรือเราอยากจะบอกกับเขานะคะ ใจเย็นๆ เราคงใกล้กันเกินไปจนลืมที่จะใส่ใจขอโอกาสให้ฉันได้ไหม รักไม่รักไม่รู้แต่รู้สึกดีของขวัญที่มีค่าคือการได้เห็นหน้าและรอยยิ้มของเธอ ไม่อยากเรียกร้องใดๆไปมากกว่านี้ ขอบคุณที่อดทนเพื่อฉัน อยากให้เรื่องของเราเป็นจริงเห็นไหมคนคนนี้อยากให้เรื่องของคุณกับเขาเป็นจริงนะคะ ถ้าใครอยากให้เรื่องนี้เป็นจริงนะคะ manifestation ด้านล่าง ขอให้คลิปนี้เป็นจริงและขอให้เรื่องของเราเป็นจริงนะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ ใครที่สนใจบริการไหนนะคะ แฟนเก่ารักสามเศร้า เครื่องรางของขลัง การให้คำปรึกษานะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ถ้าใครทันโปรนะ เดี๋ยวหลังวันเกิดอาจารย์จะปรับราคาขึ้นนะคะ ทุกๆปีหลังวันเกิดนะ ถ้าใครสนใจราคาเดิมแอดไลน์มานะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย